ขอบเขตอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ JURISDICTION ก่อนที่โครงการใดๆจะจัดตั้งขึ้นมาได้ จะต้องกำหนด แน่นอนถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ เสียก่อน JURISDICTION หมายถึง Authority and Responsibility ต่อกิจกรรมตามโครงการ เป็นกรรมวิธีและนโยบายที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่บรรยายให้โครงการ ได้ผลในการป้องกันอุบัติเหตุ หรืออีกในหนึ่งก็คือ ยอมรับ ความรับผิดชอบ ให้หาแนวทางและวิธี ปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ให้แก่บุคคลที่เกี่ยวข้อง ของโครงการและนโยบาย และกรรมวิธีนี้ ย่อมจะต้องดำเนินไปตามวัตถุประสงค์ของเป้าหมาย ในการป้องกันอากาศยานอุบัติเหตุ จึงต้องมีการควบคุม การปรับมาตรฐาน และให้ความเข้าใจ ต่อบุคคลหรือหน่วยงาน ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับโครงการอำนาจและความรับผิดชอบ ที่กำหนดขึ้นนั้น จะต้องมี ผลเกี่ยวเนื่องกับโครงการตลอดในสายการบังคับบัญชาของหน่วยที่จัดตั้งโครงการ มีลักษณะเป็นห่วงเชื่อมแบบลูกโซ่ตั้งแต่ระดับ สูงถึงต่ำสุด จึงจะได้ผล งาน สมความมุ่งหมาย พอจะสรุปแนวทางของ อำนาจและความรับผิดชอบได้ดังนี้ ขอบเขตอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ ตามโครงการนิรภัยการบิน ก็จะแบ่งออกเป็น before the fact activity before the fact activity ควรจะมีขอบเขตอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติ ในสายงานดังต่อไปนี้ การสำรวจนิรภัยการบิน การจัดตั้งและดำเนินงาน ของคณะกรรมการนิรภัยการบิน ระบบการรายงานเหตุการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ระบบการแก้ไข การเสื่อมสภาพ คุณภาพของวัตถุ การศึกษานิรภัยการบิน การโฆษณาเผยแพร่กิจการนิรภัยการบิน After the fact activity คือการเตรียมแผน เพื่อปฏิบัติเมื่ออากาศยานเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือที่เรียกว่า PAP นะครับ Pre-Accident Plan นั่นเอง คณะกรรมการสอบสวน อุบัติเหตุทางเทคนิค กรรมวิธีของการ ปฏิบัติในการสอบสวน กรรมวิธีของการรวบรวม และบันทึกหลักฐานในการสอบสวน ในส่วนของข้อนี้ก็จะมีการซักถาม นะครับ การถ่ายภาพ การสำรวจบริเวณอุบัติเหตุ การตรวจสอบ รายละเอียดของชิ้นส่วน และการประกอบใหม่ เมื่อพิจารณานะครับ ต่อไปดูข้อต่อไป การจัดผู้เชี่ยวชาญแต่ละระบบของอากาศยาน แต่ละแบบเข้าร่วมทำการสอบสวนด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นการวิธีของ การเตรียมการและปฏิบัติการรายงานของอากาศยาน เกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือที่เรียกว่า Reporting System นะครับ ก็จะมี หัวข้อรายละเอียด ประเภทของการรายงาน สายการรายงาน การจำแนก เหตุผล ในการรายงาน ในส่วนข้อสุดท้ายคือการรวบรวมสถิติและหลักฐานนิรภัยการบินนะครับ